ความต่างใจของซาลามะมนาวสมในปีนี้นพินองก็คือต่างใจว่าจากไปเล่นสงการยูไท่เนาะเล่อนนยู่ถนนสีลมหรือถนนเขาสานเนาะพอปีที่แล้วหรือม้วนรีอีล้อนอพีน้องเนาะนก่อนอื่นกะขอตาสบสวัสดีสบายดีผมนา่พิณองเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนจากมาพบมาพบสองซาลาห์มานาวสมนพีน้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อก้เลยผู้แชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเรื่องพี่น้องอย่าลืมนะจ๊ะบึงโฆษณาให้มะนาวในเรื่องพี่น้องคือมะนาวกับลุงมาเห็นงานที่ไทยกะเดย์ไลฟ์วันแล้วเนาะเดย์ไลายทิศไลฟ์วันแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนอยู่บ้านนะต่างใจว่าอยากลุกมาเล่นยญสมกาอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะก็คือปีที่แล้วนั้เล่นสมกาอยู่ไทยอยู่เซรั่มเนาะพี่น้องคือแบบม้วนแห้งเนาะ ถนนสีลมถนนขอยสารนี่โคมวนเลยปีที่แล้วเนาะแต่ก็เลยต่างใจว่าโอ้ยปีนี้เฮ็ดได้แดดเนาะสีได้ลงมาเหลนยญอยู่ไทยอยู่บ่อเนาะคือในใจอมๆอยู่สิได้ลงมาเหลนสงการอยู่ไทยอยู่บ่อสีได้ลงมาอ่าอยู่ไทยอยู่บ่อเนาะสงการปีนี้เนาะเพราะว่าอยากเหลียแห้งนะพี่นนองเอออยู่ไทยนาะม้วนไอริพี่นนองเออคือแบบซดยอดเลยเนาะก็คือแบบต่างใจว่าต้องลงมาต้องลงมาต้องลงมาเนาะ แล้วมวา,าว่างานนะบุนบุะบกษบุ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 ษาุษบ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 มษบอษบุาบุษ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 มุษบุเบุษนุษบุษนุษบะษบุษบุษบุษบ้ษบุษบุษบเษาุษบุษบุษบุนบุษบุษีุษบุษบุษบุษีุษบุษบุษาุลบุษบุ่บุษบ,นะบ,บบุะบ,บุษบุษุษบุษบุุษบุษบุษบนษบาษพี่นุษนุนบุษนุษบุษบุมูุษนะนะบนะนนุอนะนนะันเห็นบุษบุคนงานเนาะ พาเอาแลลงมาเลยพี่น้องเอ้ยอ้อความได้งานแล้วก็พาแลลงมาเลยเนาะ่แต่ได้งานเนาะพาลลงมาเฮ็ดงานเลยเนาะพี่น้องเนาะกแลนบงแลนบัดเนาะพี่น้องได้บัดแก็ลงมาเลยเนาะอืมกพอดีพอดีเหมาะเจาะเลยพี่น้องเอ้ยเออพอดีก่าหัวสงกาพอดีเลยเนาะก็คือแบบใหญ่แห่งเนาะสงกาอยู่ถนนสีลมนะพี่น้อง คนเนี่เต็มเลยพี่น้องเออถนนสีลมสองเลนสามเลนเต็มเลยเนาะแบบคนร้ายแหงเลยฝรั่งญี่ปุ่นต่างชาติแบบร้ายแหงเนาะคนไทยก็ร้ายแหงเนาะพี่น้องเนาะต่างชาติก็ร้ายแหงเนาะเลยคือแบบว่าใหญ่แหงอ่ะแต่อาถนนเก่าซานนี่ก็สิเป็นแบบผัวเป็นห่านเป็นห่านนะพี่น้องห่านนั่นห่านนั่นพิ่น้องห่านยังวะห่านติดห่านผ่อนห่านอี่ยังแหละ มึงเพิ่นน่ะมันหนักของพวกเข้าไปที่เสียละหมูพาไปไปกรได้แข็งกระดียูพี่น้องเพิ่นปวดตู้แห้งอยู่ถนนก่าซานเพี่น้องหัวใจนี่เต็มตุ๊บตุ๊บตุบตุบพี่น้องเออเพิ่นเปิดตู้แห้งตู้ร้ายหน่วยแห้งเพิ่นเปิดห่านได้กระเปิดมักแห้งแห้งเนาะหัวใจนี่เต็มตุ๊บตุ๊บตุบอยู่เลยพี่น้องเออโอ้ยว่าไปหัวแล้วไปหัวแล้วบูจักเนี่ยเหตุพี่น้องเออไปหัวถนนก่าซานแล้วบูจักเนี่ยเหตุโอ้ใจเต็มแห้งละไป อย่าเน่คุณหลยเฮ่เน่คุณก็ไลยเนียนเลยอยู่จนนู้นกูซักเปิดตู้มีไฟหลายๆสีมบมมุมับมันห่าวเรเคยเห็นน้ำหนักกระยานเนาะเจักย่ยานเนี่ยุอู้แตะว่ายานหัวใจก็เต้นแหงแหงก็เลยว่าส่วนส่วนมูมาเมื่อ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 ว่ายานยานยานเมื่อเมื่อมูก็เลยหายว่าสีเมื่อเห็ดย่างมูว่ะเออเป็นตะมวนกระโดมูว่ะเน่นี่นะสีเมื่อเห็ดย่างมูว่ะมะนาวก็เ้แต่ส่วนมามูจนว่าหายมะนาวรลอพี่นนองเออ เออหายมะนาวว่ามะนาวน่ะมีแต่ส่วนมากเนาะปีนี้น่ะโมหูว่าสีผ้ากันไปหรือโบเนาะใด้ไกัเพอกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไปแหละถนนเกสะซานถนนสีลมเนาะอ่ามะนาวขาเบิงคลิปมะนาวร่วงหินเบิงเนาะมะนาวสีอัพโหลดคลิปล่วงหิเบิงเนาะถามมะนาวได้มีโอกาสไปเนาะมะนาวกับสีอัพอัพโหลดคลิปล่วงหินเบิงถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะแต่ว่ามะนาวน่ะอยากมีโอกาสไปอีกแค่ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า แต่กะเฮ็ดงาน่มหัว่าส <to> like ีได้ยุดงานหรือบวเนาะสงการเนาะอมหัวสีได้ยุดงานรอบว้ถไดอายุดงานกะสิไปเนาะพี่นนองถไดอยุดงานกะสิไปอีกรอบหนึ่งแหละเพราะติดใจปีที่แล้วติดใจปีที่แล้วเนาะก็เลยว่าปีนี้โอ้ยอยากไปได้ปีที่แล้วไปกับน้องสาวเนาะน้องสาวมนาเนาะอิสตรนสีหลุมไปกับน้องสาวสองคนเนาะแต่ถนนเขาซัาหนีไปครับอันหมูเนาะก็ปวกซล้วน่ยหนี้ออ ไปกับหมู่สามชุมซาแน่นนี้เนาะแต่ว่าสมนสีลมนี่ไปกับน้องสาวเนาะพี่น้องบอกเลยว่าสิยอดแห้งไปถึงติดแห้งพราะคนหลายเห็นนี่พี่น้องเออพราานาวน่ะเคยงกาอยู่ลาวน่ะมีแต่แปลว่าไปฮดน้ํสงพรอ่าฮดสงน้ํอบน้ํหอมาอยู่ตามวัดตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแล้วก็สงคนเฒ่าคนแก่ฮดผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เออซุงพอสรงแม่ซุงภูเขาภูกแก่แบบนี้นะมานาตอนสรงการตอนอยู่บ้านมะนาเนาะกับมิเตเฮตเนี่ยนีเนาะแต่พอมาพอซุงการอยู่ไทยปองพี่น้องเอ้ยคนบลายแหงเลยเอาสรงการอยู่ลาวตามในตัวเมืองก็คลานไร้กันเนาะแต่มานาเนาะผมเคยไปเห็นแต่เปิรลุงในอ่าโชเชียลเยนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบร้แหงอยู่ แต่บ่เคยได้ไปเนาะอืม,มีแต่ว่าไปซุ้งพระตามวมาตามว่าอีหยังไปนี่ยบบพี่น้องอพ่อได้ลองไปอันเออ่สองการยูถ่ถนนสีลมป้อสุดยอดเลยพี่น้องเอย้ยบ่อยากสิเว้าเลยติดใจมาคักเลยปีนี้โอ้โหอะออกซิซานหน่อยานายโอ้ซา,านหน,น่อยหนาวผมมาเนาะแบบมันม่วนน่ะพี่น้องคือแบบกันไปกันมาก็สบายเด้เฮาบ่ต้องแบบว่า นางรถดเอียงทักจูนเตสีออกเนาะนางวินกับนายนางนามนาโมมักนะแตจีน้องมานาหมักนางวินกับมังนางรถเมฆหมักนางรถไฟฟ้าเนาะเออแล้วกานางรรถไฟฟ้าเนาะแล้วกาคือแบบอคือนางรถไฟฟ้ามันก็สบายนางวินก็สบายมันเร็วนะพี่น้องนางเตสีรถติดรถเมฆก็ติดคือการสะคือการแต่ว่าคึ้มมาหน้าหนึ่งบ่มัก เ no. um right? อลุดเนาะบมักเอลุดเลยพี่เนาะคือนางรถเมย์นี่กับบมีเอี่กับม um ักรถเมย์มีเอีนกับบมักอีกเป็นคนบัรเนาะแห้งเนาะพี่น้องนานเป็นคนพีน่เนาะบัรเนาะบัรเนาะแห้งแห้งพี่นนองเอออืออยากก็คือแบบสะดวกสบายก็คือแบบเออมาหลบนีเนี่ยอยู่ไกลกับถนนสีลมพอดีเนาะมาเหตุงานหลบนี้ลงมาหลบนีเนี่ยไกลไกกับถนนสีลมเนาะกับพอดีว่าโอ้พอดีเลยไปง่ายมากง่ายเนาะไปหลินอัน สงการเนาะพี่น้องเดี๋ยวโบหัวสิเด็ดไปลูกบอามาบอกความตื่นเต้นนี่ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องมาบอกความตื่นเต้นสงการอยู่ถนนสีลมให้ฟังเนาะอ่าเลยกะว่าสิเด็ดไปอีกหรือโบเนาะมาหลุ้นกีนกที่นึงถามมะนาวเด็ดไปมะนาวสิลงคลิปให้เบิรงเนาะพี่น้องเนาะกะสิขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องขอเจ้าลิฟตามนี้ก่อนนะจ๊ะขอกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กแดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ะสวัสด ja. ีสบายดีจ้าบ๊ายบายพี่น้อง